ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีกสองกิโลเมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนวิภาวดีรังสิต
ขึ้นทางด่วนนะครับ วันนี้วันที่ห้าธันวาคม วันพ่อนะครับ ขับแก๊ปนะครับ ทางด่วนเขาก็ไม่เก็บค่าผ่านทางนะ ขึ้นฟรีนะครับ รับงานจากประตูน้ำไปส่งรัชโยธินนะครับ หมู่บ้านซื่อตรงแกน รัชโยธิน
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
รถก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ รถติดมากเลยแถวประตูน้ำนะ ขนาดเพิ่งจะ สิบเอ็ดโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมงนี่ติดละ ถ้าบ่ายกว่านี้นี่ยิ่งหนักนะครับ ก็ขับแก๊ปรับงานที่สองนะครับ วันนี้เที่ยงพอดี สองร้อยกว่าบาทนะครับ จากประตูน้ำไปรัชโยธิน มาออกวิภาวดีนะครับ ดินแดง ถนนวิภาวดีรังสิต
อีก สี่ร้อย เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนวิภาวดีรังสิต เข้าสู่เลนสำหรับซ้ายสุดจากนั้นอีก สองร้อย เมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
วิภาวดีรังสิตนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆบนถนนวิภาวดีรังสิตอีก สี่ กิโลเมตร ใช้เลนขวาแล้ว ขับตรงไปเรื่อยๆ ใช้เลนซ้ายแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ถนนบางเส้นก็รถ ไม่ค่อยเยอะนะรถโล่งแต่บางจุดนี่ ที่คนเข้าไปเยอะๆเนี่ยอย่างประตูน้ำสุขุมวิท ราชดำริเซ็นทรัลเวิลด์พวกนี้นะปทุมวันพวกนี้รถจะติด จะไปเลี้ยวตรงพหลโยธินรัชโยธินนะครับไปทางรัชโยธิน ก็เก็บบรรยากาศให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถนนวิภาวดีรังสิต
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ เป็นทางลาดยางนะครับ ขับนุ่มดี ขับกันไปทาง รังสิตไป ออกต่างจังหวัดนะครับขับกันแบบนิ่มๆ ถนนเส้นนี้นะ
ตรงไปเรื่อยๆอีกเจ็ดร้อยเมตรจากนั้นเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกเก้ามุ่งหน้าสู่สะพานควาย ลาดพร้าว อีก สามร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกเก้ามุ่งหน้าสู่สะพานควาย ลาดพร้าว
สำหรับรังสิตดอนเมืองนะครับดอนเมืองรังสิตบางปะอินก็ตรงไปนะครับ
อีก หนึ่งร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกเก้าเพื่อออกจากทางต่างระดับ
ผมจะไปทางลาดพร้าวรัชโยธินนะ
ตรงไปเรื่อยๆอีก เจ็ดร้อย เมตร จากนั้นใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ถนนพหลโยธิน
เก็บบรรยากาศของถนนนะครับในกรุงเทพมาฝากกัน ฝั่งซ้ายก็เป็นสวนจตุจักรนะครับ
อีก สองร้อย เมตร ใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ถนนพหลโยธิน อีก เก้าสิบ เมตร ใช้ทางร่วมฝั่งขวา
ก็มาที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งกิโลเมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพหลโยธิน ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับนี่ ถนนพหลโยธินขาออก ด้านซ้ายก็เป็นห้างเซ็นทรัล ด้านบนนี้ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งกิโลเมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพหลโยธิน
ถนนพหลโยธินทางฝั่งนี้ก็โล่งดีเหมือนกันนะครับ วันหยุดนะครับ
อีก สามร้อย เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพหลโยธิน อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
ด้านขวานี่จะเป็นตึกช้างนะครับ
เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ ตรงไปเรื่อยๆอีกหกร้อยเมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพหลโยธิน
ข้ามแยกรัชโยธิน เมเจอร์รัชโยธินนะครับ
อีกสามร้อยเมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพหลโยธิน
ข้างหน้าจะเป็นแยกเสนานะ
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
เกษตรนะครับเกษตรเสนานิคม ก็ขับแก๊ปไปด้วยนะครับรีวิว
อีกหนึ่งร้อยเมตรให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร
ถนนให้ดูกันด้วยนะครับ ก็จะเลี้ยวขวาเข้าซอยเสนานะ
อีกหกสิบเมตรให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร
เสนานิคมหนึ่งนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งกิโลเมตรจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่เสนานิคมหนึ่งซอยสิบเอ็ด
ไปเข้าเสนานิคมหนึ่งซอยสิบเอ็ด เส้นทางนี้ก็เคยมาแล้วนะ เคยถ่ายให้ดูกันแล้วนะครับ ซอยเสนานิคมหนึ่งนะครับ แยกหนึ่ง เสนานิคมหนึ่งซอยหนึ่ง ซอยห้า ซอยเสนานิคมนะครับ รับงานเป็นผ้านะครับ มาสองกระสอบนะครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับ ซอยเสนา ซอยเสนานิคม ดูถนนหนทางนะครับในกรุงเทพมหานคร
ถึงทางแยกก็ขับตรงไปเรื่อยๆจากนั้นอีกหกสิบเมตรให้เลี้ยวซ้าย
กับช่อง Bao rin นะครับ ดูรถดูถนน
อีกสี่สิบเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่เสนานิคมหนึ่งซอยสิบเอ็ด
เลี้ยวซ้ายเข้าซอยสิบเอ็ด
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวา
หมู่บ้านซื่อตรง ซื่อตรงแกรนโฮมนะครับ
อีกสี่สิบเมตรเลี้ยวขวา
สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ตรงไปเรื่อยๆ